เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะ มาดูนิทรรศการวันพ่อแห่งชาติ ในวันที่หนึ่งธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สนามหลวงกันค่ะ ก่อนเข้างานต้องผ่านจุดคัดกรองค่ะ จุดคัดกรองที่เราเดินผ่านในวันนี้ คือจุดคัดกรองที่ถนนท้ายวังค่ะ เมื่อผ่านจุดคัดกรองข้างวัดโพ ก็จะเจอแยกท้ายวัง หรือวงเวียนรอดอค่ะ บริเวณที่เรากำลังเดินอยู่นี้ เป็นโซนความสุขที่พ่อให้ และความดีที่แบ่งปัน ซึ่งอยู่บริเวณวัดพระเชตุพน หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ไปจนถึงโรงเรียนสุขุมารธรรมุทิศ และด้านหน้าสวนสรานรมตอนนี้เราเดินอยู่ที่กระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬาค่ะ ข้างๆกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬา เป็นกระทรวงมหาดไทย ที่นี่จัดแสดงภาพที่ทุกบ้านมี และจัดแสดงโคกหนองนาโมเดลเมื่อเดินอยู่ภายในที่แห่งนี้ ให้ความรู้สึกว่าเหมือนเดินอยู่ในบ้านที่มีความอบอุ่น จากกระทรวงมหาดไทย เราเดินผ่านกระทรวงแรงงาน และกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ใกล้กันคือกระทรวงยุติธรรม ที่กระทรวงคมนาคม เราหยุดยืนมองภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้า และพระราชดำริ ความตอนหนึ่งว่า การที่ไปในส่วนไหนของประเทศก็ตาม ข้าพเจ้าได้เห็นว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้สอดส่องความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดี เพราะถ้าหากว่าความเป็นอยู่ของประชาชนในส่วนใดของประเทศมีความบกพร่อง ก็ทำให้ประเทศชาติเป็นส่วนรวมเสียหายไปได้ที่กระทรวงพลังงาน ตกแต่งนิทรรศการด้วยสีเหลืองเข้ม แสดงข้อมูลพลังงานที่พ่อให้ จากนั้นเป็นกระทรวงอุตสาหกรรม และกระทรวงสาธารณสุข เมื่อเดินมาถึงมิวเซียมสยาม ซึ่งเป็นโซนวัยใส ปล่อยพลัง ปังสุดใจ และถนนเด็กเดินเราก็เดินกลับไปทางเดิม เมื่อเดินผ่านนิทรรศการที่จัดแสดงโดยหน่วยงานของรัฐ ทั้ง สิบสาม กระทรวง ทำให้เรารู้สึกประทับใจ เพราะไม่ว่าจะผ่านไปหน่วยงานใด จะมีเรื่องราวของพระองค์ในแง่มุมต่างๆ ที่ทรงทำเพื่อประชาชนของพระองค์ กษัตริย์พระองค์หนึ่ง ทรงประดิษฐ์ ทรงคิดค้น ทรงแก้ปัญหา ทำให้เมื่อมีการเล่าเรื่องราวของพระองค์ ไม่ว่าจะผ่านกระทรวงไหน เราจะประหลาดใจ เพราะมีเรื่องราวเล่าขานมากมาย ทำให้เวลาหนึ่งวัน คงไม่พอในการมาชมงานในครั้งนี้ เมื่อได้มางานวันพ่อแห่งชาติ ได้อ่านและฟังเรื่องราวของพระองค์ ทำให้รู้สึกว่าเราโชคดีมากที่เกิดในประเทศไทย ประเทศที่มีกษัตริย์ ที่มีพระปรีชาสามารถ เราอยู่เย็นเป็นสุข เพราะพระองค์ทรงงานหนัก ท่านอาจารย์หมอเขียวกล่าวว่า ความกตัญญูต่อสถาบันกษัตริย์ เป็นเครื่องหมายของคนดี สถาบันกษัตริย์ เป็นสถาบันที่มีคุณูปการต่อประชาชน ต่อประเทศไทย มีบารมีในการบำเพ็ญ สร้างองค์ประกอบ สร้างความอยู่เย็นเป็นสุข ให้กับประเทศชาติมาอย่างยาวนาน ข้ามภพข้ามชาติ ตอนนี้เราอยู่หน้ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ที่นี่มีไปรษณีย์จำหน่ายด้วย เมื่อเรานึกถึงสถาบันกษัตริย์ ทำให้เรานึกถึงคำว่าให้ ท่านอาจารย์หมอเขียวกล่าวว่า ชีวิตเราเกิดมาเพื่อให้ เป็นสิ่งประเสริฐสูงสุดของชีวิต คือให้แล้วไม่คิดจะเอาอะไรตอบแทน ให้แล้วคิดที่จะไม่เอาอะไรจากใครให้ได้ ดีที่สุดในโลก สุขสบายใจที่สุดในโลก เมื่อผ่านกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งจัดแสดงพระอัจฉริยภาพทั้งด้านต่างๆของในหลวงรัชกาลที่เก้า เช่น ทรัพย์สินทางปัญญา โครงการฝนหลวง โครงการแก้งดิน ด้านสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ วิทยุกระจายเสียง คอมพิวเตอร์ และดาวเทียม อัครศิลปิน ภายในแสดงอัจฉริยภาพ ด้านวาทศิลป์ ประติมากรรม และจิตรกรรมของในหลวงรัชกาลที่เก้า พระราชดำรัสในพิธีเปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เจ้าสามพระยา ตรัสว่า การสร้างอาคารสมัยใหม่นี้ คงเป็นเกียรติสำหรับผู้สร้างคนเดียว แต่เรื่องโบราณสถานนั้น เป็นเกียรติของชาติ อิฐเก่าๆแผ่นเดียว ก็มีค่า ควรช่วยกันรักษาไว้ ถ้าเราขาดสุโขทัย อยุธยา และกรุงเทพแล้ว ประเทศไทยก็ไม่มีความหมาย ไม่ควรเอาของใหม่ไปปนกับของเก่า ควรรักษาของเก่าไว้ เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตใจของพลเมือง และสิ่งเหล่านี้เป็นมรดกทอดมาจากบรรพบุรุษ ซึ่งควรรักษาไว้ตอนนี้เมื่อมองไปยังฝั่งตรงข้าม จะเห็นกระทรวงการต่างประเทศที่ดูสะดุดตา พื้นที่การจัดงานของกระทรวงกลาโหม จะอยู่ด้านหน้าหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ภายในจะมีประวัติพระมหากษัตริย์ ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สิบ เมื่อได้อ่านข้อมูลที่จัดแสดง จะพบว่า พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงพระปรีชาสามารถทุกพระองค์ตอนนี้เราเดินมาที่โซนความดีที่แบ่งปัน บริเวณหน้าสวนสราญรมย์ จากจุดนี้ถ้าเดินตรงไปเรื่อยๆ จะเป็นโซนพระราชทานที่อยู่บริเวณทำเนียบองคมนตรีจนถึงวังสราญรมย์โซนกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการแจกกล้าไม้ฟรีให้คนละสองต้น ใกล้ๆกันมีการจัดแสดงพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต สำหรับคนชอบดอกไม้ ตั้งแต่โซนกระทรวงมหาดไทยจนถึงกรุงเทพ จะมีดอกไม้ประดับตกแต่งสวยงาม เมื่อเข้าเยี่ยมโครงการจิตอาสาพระราชทาน จะมีต้นไม้แจกคนละหนึ่งต้น สำหรับคนที่มาคนเดียว บริเวณศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน จะมีน้องๆจิตอาสา อาสาช่วยถ่ายรูปให้ บริเวณมูลนิธิการศึกษาพระราชทาน ประดับตกแต่งนิทรรศการอย่างอ่อนหวาน สวยงาม ดูแล้วให้ความรู้สึกถึงความเป็นไทย ใกล้มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน คือโซนกรุงเทพมหานคร จุดนี้เป็นจุดที่คนรักดอกไม้ เดินมาแล้วต้องแวะ เพราะมีดอกไม้ประดับตกแต่งอย่างสวยงาม เห็นแล้วรู้สึกสดชื่น หนึ่งในดอกไม้ที่นำมาประดับ คือดอกดาวเรือง ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำรัชกาลที่เก้า มีเรื่องเล่าจากคุณบุญพี พันวร ที่ปรึกษาพิเศษกลุ่มบริษัทสยามกลการ ว่าดอกไม้ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงโปรด คือดอกพยับหมอก เป็นดอกไม้สีฟ้าอ่อน เลี้ยงง่าย ปลูกง่าย และราคาไม่แพง จากโซนดอกไม้ เราจะพบกับนิทรรศการของโตโยต้า ซึ่งแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับข้าว ใกล้เที่ยง เรามาถึงโซนโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งอยู่ตรงข้ามพระที่นั่งชัยชุมพล ซึ่งตอนนี้มีนักเรียนตัวน้อยๆมาเข้าชม ที่นี่จะมีการแสดงปอดเหล็กพระราชทาน ซึ่งเจ้าหน้าที่ประกาศว่าหาดูได้ยากหลังจากชมปอดเหล็กเสร็จแล้ว เราก็มาที่ไต่โครงการ ซึ่งอยู่ติดกับโรงพยาบาลศิริราช เมื่อเดินผ่านถนนสราญรมย์ จะเจอกลุ่มเดอะมอลล์ที่ขายอาหาร และบริษัทบุญรอดที่จัดนิทรรศการเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้าแม้นภายในจะมีพื้นที่เล็ก แต่ก็ทำได้ดี มีเจ้าหน้าที่เดินตาม เพื่อให้ข้อมูล ภายในบริเวณที่จัดแสดงแต่ละจุด เราถามเจ้าหน้าที่ ว่าถ้าอยากเห็นภาพวาดฝีพระหัตถ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า จะสามารถหาดูได้จากที่ไหน เจ้าหน้าที่แนะนำให้มาที่พิพิธภัณฑ์พระรามเก้า ซึ่งตั้งอยู่ที่คลองห้า จังหวัดปทุมธานี บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จะเป็นที่ตั้งของมูลนิธิ อาสาพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย เมื่อเข้าไปข้างในจะเห็นถุงยังชีพสีต่างๆ เราจำได้ว่าในตอนเด็กเมื่อเกิดภัยพิบัติ พระองค์เจ้าสมสวลี ทรงเสด็จไปเยี่ยมเยียนประชาชน พร้อมแจกถุงยังชีพ ฝั่งตรงข้ามมูลนิธิอาสาพึ่งพายามยาก จะเป็นโครงการกำลังใจในพระราชดำริ เมื่อเดินเข้าไปข้างในแล้ว จะพบกับผลิตภัณฑ์ผู้ต้องขัง ภายใต้ชื่อแบรนด์อินสปาย ที่นี่จะมีเครื่องดื่มแจกฟรี วันละสองรอบ และมีการพยากรณ์ให้ฟรี วันละสามรอบ จากโซนกำลังใจ ก็จะมีนิทรรศการของเครือ ซี พี และ King Power หลังชมนิทรรศการ เราจะพบว่า ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงเป็นกษัตริย์นักพัฒนาที่ทรงงานหนักที่สุดในโลก พระองค์ทรงได้รับการถวายรางวัลแห่งความสำเร็จสูงสุด ด้านการพัฒนามนุษย์ จากสหประชาชาติ อันเป็นรางวัลที่เพิ่งขึ้นมีขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ด้วยพระปรีชาสามารถในการเป็นนักคิดของพระองค์ ทำให้นานาประเทศ ตื่นตัวในการปรับรูป การพัฒนาอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิดใหม่ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พออยู่พอกิน คุ้มค่ามากกว่าคุ้มทุน ขาดทุนเป็นกำไร เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะ